What people believe.
ที่แม่มาติดอยู่ที่นี่ก็เพราะหนูใช่ไหม
It's my fault you're in here, isn't it?
ล่ะ
If only I'd listened.
หนูน่าจะฟังคำเตือนของแม่
We all make our own choices.
ฟังนะลูกพวก เราทุกคนมีทางเลือกเป็นของตัวเองที่แม่มาอยู่ที่นี่ก็เพราะทางเลือกที่แม่เลือกเอง
I'm here because of mine.
I'll get you out.
แต่หนูจะพาแม่ออกไปเอง
Here,
Vantage
we are free.
แชมเปี้ยนตัวใหม่ล่าสุด เธอคือใครมาจากไหน แม่ชื่ออะไร วันนี้เราจะมารู้กันนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Lore and Story ที่เราจะมาพูดถึงความ เป็นมา
I never wondered what lay beyond the stars.
ของ ตัวละครใน Apex Legends
That ship is what you saw.
ถ้าพร้อมแล้ว ก็หยิบ โค้กหยิบป๊อปคอร์นนั่งสบายๆ
I searched it and found nothing.
แล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับ
Nobody.
ผม
An empty cargo ship driven by computers.
Vantage สาวน้อยสายนักล่า ชื่อจริงของเธอก็คือซิโอ
Cargo ship with no cargo.
Never mind the outside world.
มารา คอนเทรัส หรือที่แม่ของเธอเรียก สั้นๆว่ามาร่านั่นเองนะฮะ
Enough for you, my wild one.
What does GDS
ไม่ใช่หมาล่านะครับ
Survive, Mara.
Ship with no cargo.
เกิดในปี
Never mind the outside world.
2716 2716 อายุ 18 ปี
Our world is dangerous enough for you, my wild one.
เป็นนักล่า นักเอา ชีวิตรอด
What does GDS stand for?
Survivalist คล้ายๆกับ ลุงโจ
What's the only truth?
ใน The Last of Us
Everything wants to kill me.
นะครับ และเธอก็มา จากดาวเพ
And what's the only rule?
กอส ดาวน้ำแข็งที่ถูกทิ้งร้าง
Survive.
Survive,
นะฮะเพราะเหตุใดเธอจึงมาอยู่ที่นี่
Mara. Survive.
เราจะมาว่ากันต่อหลังจากโฆษณานี้นะครับ ทีมงานครับวันนี้เรามีสปอนเซอร์อะไรบ้าง ไม่มีเลยครับพี่ ช่องเราไม่มีสปอนเซอร์มาตั้งแต่เริ่มแล้วพี่ไม่รู้เหรอ มีแต่ซูเปอร์สปอร์ตพี่เอาไหมล่ะ Vantage ซิโอมาราคอนเทรัสโตขึ้นมากับคุณแม่บนเกาะร้างห่างไกลผู้คนนะฮะ แล้วก็ถูกเลี้ยงดูมาให้เป็นนักล่า นักเอาตัว รอดโดยที่ไม่รู้เลย
Never mind the outside world.
ว่า มีความลับอะไรซ่อน อยู่ภายใน
I searched it and found nothing.
ดาวดวงนี้นะครับ
Nobody.
ความจริงมีเพียงหนึ่ง เดียว
What's the only truth?
คืออะไรลูกรัก ทุกอย่างต้องการที่จะเอาชีวิตหนูไป
Everything wants to kill me.
And what's the only rule?
แล้วกฎเพียงหนึ่งเดียวล่ะ
Survive.
เราต้องเอาชีวิตรอด
Survive, Mara.
เอาชีวิตรอดให้ได้นะมาร่า
Survive. Gift,
วันหนึ่ง มาร่าได้เดินไปเจอกับซากยานขนส่งโดยบังเอิญ
wild one.
หลังจากที่ได้ยิงค้างคาวตัวหนึ่งไป
Here, we are free. I never wondered what lay beyond the stars. Everything I needed was here.
จนไปเจอซากยาน แต่ว่าแม่ของเธอก็เรียกกลับไปซะก่อน
I searched it and found nothing.
แต่แม่ของ เธอเซเนียคอนทาราสบอกว่าเป็น
Nobody.
เพียงซากยาน
An empty cargo ship driven by computers.
ขนส่งที่ขับเคลื่อนด้วยคอมพิวเตอร์ที่ว่างเปล่าไม่มี อะไรไม่น่าสนใจ
Cargo ship with no cargo.
Never mind the outside world.
จนภายหลังมาร่าได้ลง ไปสำรวจด้วยตัว
Our world is dangerous enough for you, my wild one.
เอง แล้วก็เจอค้างคาวตัวหนึ่งออกมาจากซากของตัวที่เธอยิงไป ภายหลังนั่นก็คือ Echo ค้างคาวของเธอนั่นเองนะครับ Echo มือไปโดนปุ่มระบบรักษาความปลอดภัยได้ตื่นขึ้นแล้วก็คิดว่ามาร่าคือแม่ของเธอ แล้วก็ได้ เรียก ชื่อเธอเหมือนกับว่าเป็นนักโทษ
P0323, return to your cell.
บอกว่าเป็นแม่ของเธอเป็นนักโทษหมายเลข T0323 แล้วก็พยายามที่จะ จับเธอเข้าห้องขังอีกครั้งหนึ่ง จนเธอต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดจากยานนั้นทำเอาตัวของมาร่าเองก็เกือบไม่รอด แต่เธอก็ได้ช่วยเอ็กโคให้รอดออกมา จนได้ แล้วก็พอมีเสียงนกหวีดที่เซเนีย เรียก มาร่าให้กลับไป เอ็กโคได้ยินก็เลยบินกลับไปพร้อมกับนกหวีดแล้วก็ เอาเป็นการเอานกหวีดไปโชว์ให้เซเนียดูว่ามาร่าแบบมาไม่ได้นะฮะ แม่ของเธอมาแล้วก็เห็นอาการก็จำใจต้องส่งสัญญาณ
I told you not to.
แจ้งว่าเธออยู่ที่นี่บังคับให้ตัวเองโดนจับเพราะน่าจะเป็นทางเดียวให้มา ร่ารอดได้
I can't save you. Not on my own.
Distress signal received. Authorities are inbound.
What's the only rule?
I can handle that.
หนูจัดการกับพวกมันไหว
You are my everything, child.
มาร่าเธอคือทุกอย่างของแม่
If you end up here, it would destroy me.
ถ้าหนูต้องมาติด อยู่ที่นี่แล้วหัวใจแม่จะเหลืออะไร
Guards, we're done here.
ผู้คุม เราคุยจบแล้ว
No.
ไม่
I won't
หนูจะไม่ทิ้ง แม่
leave you.
เฮ้ยปล่อยสิเว้ย
I'll get you out of this.
หนูจะพาแม่ออกไปเอง ก็คือมาร่านะครับก็ตอนหลังก็เข้าร่วมเกม Apex Legends ใช้ชื่อ Vantage ตาม ชื่อยานที่เธอเจอนะฮะพยายามหาทางหาทำทุกวิถีทางเพื่อ
We look after each other.
เอาแม่พาแม่ออกมาจากที่นี่
We have a winner.
จากคุกนี้ให้ได้นะครับผม
I did this for my mom, Xenia Contreras.
หนูทำสิ่งนี้เพื่อแม่เซเนียคอนเทราเธอไม่ใช่คนผิดคุณจับผิดคนแล้ว
Good start, my wild one.
เริ่มต้นได้ดี ลูกรักของแม่ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิป Lore and Story ของ Vantage นี้นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับผม ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะฮะ ทุกคนพร้อมตอบนะครับ ทั้งผมแล้วก็ทั้ง Subscriber ของช่องนี้นะครับ ทุกคนนี่ เป็น community ที่สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ เจอกันนะครับผม ได้พี่บิ๊กได้ ว้าวว้าวว้าว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ลุงโจอี้กับน้องลี่ตะลุยเมืองซอมบี้รีเมค